ลองนึกภาพตามกันนะครับว่า อีกแค่ไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยผู้ช่วย AI ของเราจะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่เราสั่งให้ทำงานอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีม ที่คอยคิดและวางแผนไปพร้อม ๆ กับเราเลย ฟังดูอาจจะเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่คืออนาคตที่ Microsoft เขาคาดการณ์ไว้เลยนะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า 7 เทรนด์ AI ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการทำงานและชีวิตของเราไปแบบพลิกโฉมเลยได้อย่างไร นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่า AI จะไม่ใช่แค่ GPS ที่คอยบอกทาง แต่จะเป็นเหมือน Navigator เก่งๆ ที่นั่งอยู่ข้างๆ คอยช่วยเราวางแผนการเดินทางทั้งหมดเลย มันคือการเปลี่ยนสถานะจากเครื่องมือที่รอรับคำสั่งเฉยๆ ไปสู่การเป็นคู่คิดที่ทำงานร่วมกับเราแบบจริงๆ จังๆ เลยครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ทฤษฎีนะครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เพราะว่าจากการไปวิเคราะห์บทสนทนาบน Copilot มากกว่า 37.5 ล้านครั้งเนี่ยเขาก็พบว่าคนเราเริ่มใช้ AI เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดดิจิทัลในทุกๆ เรื่องของชีวิตเลยนะ ตั้งแต่เรื่องซีเรียสซีเรียสอย่างการปรึกษาปัญหาสุขภาพ ไปจนถึงการนั่งคุยเรื่องปรัชญาหรือศาสนากันตอนดึกๆ ก็มี คือมันสะท้อนให้เห็นชัดเลยครับว่า AI กำลังจะกลายเป็นผู้ช่วยที่เข้าใจความซับซ้อนของมนุษย์เรามากขึ้นทุกวันจริง ๆ แน่นอนครับว่าพอเรามีคู่คิดคนใหม่เข้ามาเนี่ยผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลย ก็คือในที่ทำงานของเรานี่เองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าในทีมของเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า AI Agent เข้ามาเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมดิจิทัลอีกคนหนึ่งเลย สมมุติว่าทีมเรามีกันอยู่ 3 คนใช่ไหมครับ AI Agent ก็จะเข้ามาเป็นคนที่ 4 คอยช่วยทำ research ข้อมูล สรุปการประชุม หรือแม้กระทั่งร่างอีเมลให้ทำให้ทีมเล็กๆเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับทีมที่ใหญ่กว่ามากๆได้เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการแบ่งงานรูปแบบใหม่ที่เราจะเห็นกันชัดขึ้นครับ ลองดูการแบ่งบทบาทตรงนี้นะครับ ฝั่งมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยจะยังคงเป็นคนกุมบังเหียนอยู่ คือเป็นคนกำหนดทิศทางใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนตัดสินใจสุดท้าย ส่วน AI ก็จะรับบทเป็นผู้ช่วยชั้นยอดไปเลยครับ คือจัดการข้อมูลมหาศาล ร่างคอนเทนต์เบื้องต้นให้ แล้วก็ทำงานซ้ำๆที่น่าเบื่อแทนเรา นี่แหละครับคือภาพของการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบเลย แต่คำถามที่สำคัญมาก ๆ ก็ตามมาติด ๆ เลยครับ แล้วเราจะไว้ใจเพื่อนร่วมทีมดิจิทัลคนใหม่นี้ได้แค่ไหนกัน เรื่องความปลอดภัยล่ะ จะเป็นยังไง คำตอบก็คือ AI Agent ทุกตัวจะต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยที่ไม่ต่างจากพนักงานที่เป็นมนุษย์เลยครับ ก็เหมือนที่เราต้องมีบัตรพนักงานเพื่อระบุตัวตนใช่ไหมครับ AI ก็ต้องมีเหมือนกัน เราต้องมีระดับการเข้าถึงข้อมูลที่ต่างกัน เพื่อจำกัดสิทธิ์ ทุกข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นมา ก็ต้องถูกจัดการอย่างเหมาะสม แล้วบริษัทก็ต้องมีระบบป้องกันการโจมตีจากภายนอกด้วย ทั้งหมดนี้ต้องเป็นระบบอัตโนมัติที่ฝังอยู่ในตัว AI ตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่มาตามแก้ปัญหากันทีหลังครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะขยับจากสเกลในออฟฟิศไปดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นมากๆกันบ้าง เพราะพลังของคู่คิด AI เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ แต่มันกำลังจะขยายไปสู่การแก้ปัญหาระดับโลกเลยทีเดียว ในแวดวงที่สำคัญมาก ๆ อย่างการแพทย์และการวิจัยเนี่ย บทบาทของ AI กำลังก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยครับ จากที่เมื่อก่อนเป็นแค่ผู้ช่วยวินิจฉัยโรค ตอนนี้ AI กำลังจะกลายเป็นคู่คิดในการวางแผนการรักษา แล้วก็เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งที่ช่วยเราค้นพบนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้เลย แล้วนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น BioM1 ที่ช่วยเร่งการพัฒนายาใหม่ ๆ หรือ RAD Dino ที่ช่วยให้รังสีแพทย์วิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ได้เร็วและแม่นยำขึ้น ไปจนถึง FCDD ที่เข้ามาปฏิวัติการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมเลยนะครับ คือเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยลดช่องว่างด้านสาธารณสุขทั่วโลกได้อย่างมหาศาลเลย ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพของคนนะครับ แต่เป็นสุขภาพของโลกเราด้วย ในการวิจัยเพื่อความยั่งยืนเนี่ย AI ก็เข้ามาเป็นคู่คิดคนสำคัญเหมือนกัน อย่าง MetaGen กับ MetaSim ก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบวัสดุใหม่ๆสำหรับทำแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงได้เร็วขึ้นเยอะเลย หรือ Aurora ที่สามารถพยากรณ์อากาศและเตือนภัยน้ำท่วมได้แม่นยำแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งนี่คืออาวุธสำคัญมากๆเลยนะครับในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แล้วอะไรล่ะที่เป็นพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังเทคโนโลยีสุดล้ำพวกนี้ เราจะไปดูโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นจริงกันครับ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่ายิ่งมีศูนย์ข้อมูลเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ แต่ในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่เกมของปริมาณอีกต่อไปแล้ว มันคือเกมของประสิทธิภาพครับ แนวคิดใหม่ก็คือ AI Super Factories ซึ่งเปรียบเสมือนโรงงานอัจฉริยะ ที่ใช้พลังงานทุกหยดอย่างคุ้มค่าที่สุด เพื่อสร้าง AI ที่ทรงพลังโดยใช้ต้นทุนและทรัพยากรน้อยลงแบบมหาศาลเลยครับ และสำหรับคนในวงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มาก ลองนึกถึง Repository Intelligence ว่าเป็นเหมือนนักประวัติศาสตร์ที่ฉลาดสุดๆ คือมันไม่ได้แค่อ่านโค้ดในปัจจุบันนะ แต่มันเข้าใจประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย ว่าโค้ดนี้ถูกเขียนขึ้นมาทำไม เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน แล้วมันเชื่อมโยงกับส่วนไหนบ้างทำให้มันสามารถให้คำแนะนำที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ ได้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยีที่จะมาพลิกเกมทุกอย่างแบบสมบูรณ์กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือ Quantum Computing ครับ ซึ่งกำลังจะเกิดการก้าวกระโดดครั้งประวัติศาสตร์เลย จากในอดีตที่การพัฒนาแต่ละขั้นเนี่ยใช้เวลาเป็น 10 10 ปี ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะเห็นความก้าวหน้าแบบทวีคูณ ภายในเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองครับ และหัวใจของความก้าวกระโดดนี้ก็คือความสำเร็จทางเทคโนโลยีอย่างชิป Majorana 1 ของ Microsoft นี่แหละครับ ลองนึกภาพว่าคิวบิตแบบดั้งเดิมเนี่ยมันเปราะบางเหมือนฟองสบู่เลย แต่ Topological Qubit ที่ชิปตัวนี้ใช้ มันมีความเสถียรและทนทานกว่ามากๆ การผสมผสานพลังของควอนตัมที่เสถียรขึ้นนี้เข้ากับ AI และซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนที่สุดที่คอมพิวเตอร์แบบเดิมไม่มีทางทำได้เลยครับ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ที่จะมาสรุปภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับคู่คิดคนใหม่อย่าง AI กันครับ คำกล่าวของคุณธนวัฒน์สุธรรมพันธ์จาก Microsoft ประเทศไทยก็สรุปภาพทั้งหมดนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่คือวิสัยทัศน์ที่มอง AI เป็นเครื่องมือในการปลดล็อกข้อจำกัด และก็สร้างโอกาสมหาศาลให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความรับผิดชอบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำให้ขึ้นใจจากเรื่องทั้งหมดในวันนี้ ก็คือเป้าหมายสูงสุดของเทคโนโลยีนี้เนี่ยคือการเสริมพลังและปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ให้เราทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มาก่อน ไม่ใช่การเข้ามาแทนที่เราครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ทุกคนได้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่ง AI กลายเป็นคู่คิดที่ทรงพลัง และทำงานเคียงข้างเราได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ อะไรคือปัญหาแรก หรือความท้าทายแรกที่เราทุกคนควรจะใช้พลังที่เพิ่มขึ้นนี้ ร่วมกันแก้ไขเป็นอันดับแรก ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ